ບໍ່ໄດ້ ເຂົາເວົ້າວ່າ ຄັນໄດ້ສັດແລະ ໄດ້ໝູຫຼືວ່າຟານນີ້ ເຂົາຈັ່ງແຈ້ງເກີດໃຫ້. ສ່ວນພານນວນນະເກີດແລ້ວ. ປີນີ້ຈັກຊິໄດ້ເກີດຫຼືບໍ່ ປີນີ້ກັບບ່າວແຫຼມນີ້ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ເກີດດອກທຸກຄົນ ເພາະວ່າວຽກເຮົາມັນຫຼາຍ.
ຂ້ອຍພາດໄປຢູ່ແຕ້ມໜຶ່ງ.
ດຽວຖ້າມັນຄ່ຳຈັກໜ່ອຍ ອາດຈະຮອດ 30.
ນັ້ນນະ.
ພານນວນເພິ່ນກຳລັງໝາຍເຂົ້າເພິ່ນໄດ້ນີ້ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ໂຕນີ້ໂຕຕົ້ນທຶນມັນ ດອກເບ້ຍມັນນະ ດຽວຂ້ອຍຈະມາຈອບເອົາເດືອນລະສາມສອບ ສາມສອບ.
ນັ້ນໆ 30 ບໍ່ຢູ່ນີ້?
30 31 ສອບ.
ອັນຄັນແມ່ນໄມ້ ອັນນີ້ແມ່ນຂອງເຈົ້າໂລດ. ແນວນັ້ນ ສະແດງວ່າຄັນບໍ່ເຫັນໄມ້ນີ້ເປັນຂອງຂ້ອຍ.
ອັນເຈົ້າຈະຮູ້ວ່າວິທີລຶບນະ?
ລຶບນະ.
ອັນໄປຫາເຫຼົ້າ 90 ມາ ຫຼືວ່າເຫຼົ້າ 100 ກໍໄດ້.
ໂອ້ ຫາເຫຼົ້າມານະ ມາກິນບໍ່ແນວໃດ?
ມັນມາກິນແລ້ວຈັ່ງລຶບ.
<laughs> ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສຸຄູ່ສຸຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ທ້ອງໄຮ່ທ້ອງນາຂອງບ່າວບອນຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ມາເກັບກູ້ເຂົ້າ ແລະກະວາງແຜນວ່າຊິປັ່ນເລີຍ. ມີບ່າວແຫຼມມາຊ່ອຍ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ແຕ່ລະປີຄັນບໍ່ເຫັນໜ້າບ່າວແຫຼມນີ້ບໍ່ແລ້ວໄດ໋ນະ.
ບໍ່ແລ້ວ. ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ຍັງອີກຫຼາຍນີ້ນາເຈົ້ານີ້.
ໜ້າທົ່ງໃຫຍ່ກໍພິລຶກພິລ່ຳມາເລີຍ.
ເບິ່ງວ່າປີນີ້ຊິໄດ້ຫຼາຍປານໃດ. ເຂົ້າ 12 ເຮົານີ້ຍັງເຕັມທົ່ງຢູ່ ຍັງກຳລັງຂຽວຢາກສຸກເດ້.
ລະດັບ 200 ມາຈັກປີນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແຄມນາບໍ່? ບໍ່ແຫຼມແຄມບ້ານ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ແນວໃດ ປັ່ນເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໄດ້ຈັກ
ວານມືດກຶບເລີຍ.
ຈັກສິບ?
ໄດ້ 40 ກະສອບ.
ປອ ຕຸຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ຫຼາຍບໍ່? ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່.
ຍັງບໍ່ແລ້ວໄດ໋ບໍ່ແຫຼມ. ເຈົ້າໄດ້
ບໍ່ແລ້ວ
ໄດ້ 50 ເຈົ້າ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. <laughs>
ຍັງຢູ່ ແຕ່ຍັງບໍ່ຫຼາຍດອກ ຍັງນ້ອຍກວ່າຕົວແລ້ວ.
ປະມານ 10 ຫຼື 20
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ສົມຄວນຢູ່ຊະ. ເອົ້າ ມື້ນີ້ກະອອກມາເກັບກູ້ສີ່ໄຮ່ນີ້ ໃຫ້ມັນວິດຝົນນີ້.
ຜູ້ໃດມັດເຂົ້ານັ້ນຫຍາ?
ລຸງ ລຸງ ລຸງ.
ລຸງ. ມາແຕ່ເຊົ້າ.
ຈັກມາແລ້ວ ມາແຕ່ເຊົ້າ ໄດ້ເຂົ້າເບິ່ງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ເກົ້າມັດ 10 ມັດພໍດີ.
ສົງໄສເອົາມັດລະຊົ່ວໂມງ.
<laughs>
ປ້ຳເດ້ ປ້ຳ.
ເວົ້າດັງບໍ່ໄດ້ເດ້ ຈະນອນລຸງຕົບປາກແຕກ.
ໄປ ໄປແຊ່ຕອກ.
ໄປ ໄປ.
ຝົນມາ ຝົນມືດມາແລ້ວ.
ມືດມາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຢາກວ່າແລ້ວໂຕນີ້ລະຊິມາໄຖ ແລ້ວກໍປູກເຂົ້າໃໝ່. ຜົນດີປີນີ້ ຜົນດີເຫຼືອເກີນ. ອ່ະ ດຽວເກັບກູ້ເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ແລ້ວກໍຖ້າເບິ່ງຜົນຜະລິດປີນີ້ ມັນຊິໄດ້ຫຼາຍປານໃດ. ພາຍຸເຂົ້າມາໃໝ່ອີກພຸ້ນ ມັນຊິເຫິງກວ່າເກົ່ານະ.
ຮະ? ມີລັອດໃໝ່ມາອີກ.
ມີຫຍັງ?
ພາຍຸແລ້ กำลังเข่าไหม
ปอทุกฮิปไว้รถจ้ะ
วันที่6นี่เริ่มเข่าแต่เวียดนาม
อย่ามันแล้วหน้าเฮาก็สบายใจแล้ว เอาไหมเครื่องดื่มมา เอายัง
นี่กันนี่บ่
กินควายพี่เด้อคอย2โตลดได้นี่ นี่ควาย2โต
พอกินได้
บุกบุกบุกทุกคนเลย รุ่นโชคแล้วครับเพิ่นรุ่นโชคแล้วแกเอ็มร้อยนะ
รุ่นแล้วตรงนี้
ฮะเดี๋ยว เก็บกู้ข่าวกันทุกคนพ้นชิมาแล้ว ฮะ บ่ได้อยู่หรอก มันมีพยางอยู่เฮาอันนั้นคุมไปนำเลย ฝนเริ่มมาเลย
ขาย่างจักอันบอล
ยางเอามาโรงงานเป็นห่วงพัวเลยเอามาแผ่นเดียวนะ
บ่แห้งดอกฝนนะ
พยากรณ์อีบ่ในกะ พยากรณ์
ตอนนี้เก็บกู้ไป2ไฮแล้ว นี่ไฮที่3กำลังหุบกำลังมัดอยู่ เมื่อกี้นี่ฝนฮึบฮึบฮึบมาได้แต่ว่า ผ่านไปแล้วทุกคนวิทย์แล้ว FC ว่า ตะนวด FC ว่าตอนได้หมูพี่น้องหลายเนาะบัดเกี่ยวข้าวได้คือบ่เห็นพี่น้อง ยังบ่ถึงเวลายังบ่ถึงเวลา นี่มื้อนี้ก็มาหลายเติบเด้มื้อนี้ 4-5 คนนี่ ยังมาบ่เบิดได้พวกได้กินหมูนำนี่คันมาหมดนี่ เบิ่งเอา
เบิ่งเอา มีแต่คน
เดี๋ยวอันผู้และถ้าเบิ่งรอบ12ทุกคนเลยสิหลายปานใดเขา
แต่ว่า ปั่นไปรอบหนึงแล้วบ่นี่
ปั่น
นี่
แม่น
ได้จักสอบล่ะ
ได้8สอบเลยเด้
8สอบ รอบนี้40บ่
รอบนี้อ่านว่า40พอเอากระสอบมา40สอบ
48
ประมาณ48พุ่นนะ บ่แล้วอันนี้มือนี่ขึ้นปลายบ่นี่นะ โอ้ผ่านหนวดก็ได้แจ้งเกิดเลยได้ ยังแต่บ่าวแหลมแคมบ้านกับบ่าวบอนแคมหน้านี่แหละ ยังบ่ได้แจ้งเกิดพี่น้องเอ้ย
มีแต่รับๆตื่นๆบ่
แล้วหน้าไว้
ปีนี้จักสิได้เกิดหรือบ่ปีนี้กับบ่าวแหลมนี่ คือสิบ่ได้เกิดดอกทุกคน เพราะว่า เวียกเฮามันหลาย <laughs> อยู่ในทงไฮ่ทงนานี่ก็พอแห้งสิได้โง่หัวขึ้นแต่ทงไฮ่ทงนานี่ก็ ฮะ เดี๋ยวจังได้กะพุ่นแหละให้เขาพานนวดไปเกิดก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะตามไปเกิดหลัง
เฮาน่ะบ่ทันเกิดเพราะว่าบ่ตาย มันต้องตายก่อนจะเกิด
บ่ได้เขาว่าคันได้สัตว์แหละ ได้หมูหรือว่าฟ้านนี่เขาจังแจ้งเกิดให้ ส่วนพานนวดน่ะเกิดแล้ว
ประดับยศให้เขาว่า
เกิดวังใดนี่แหละ หากะเกิดเพิ่นนี่ ส่วนชุมเฮาน่ะยังบ่ได้เกิดอยู่ ยังอยู่แต่คุม
เพราะว่าเกิดได้น้ำมือน้ำข้าว เกิดได้น้ำมือแล้วก็นับปีก ครับบ่
บ่รับแล้วเขาแจ้งให้เลยเด้มีชื่อเลยเด้
เกิดก็นับ
เก็บข่าวก่อนทุกคนมัวแต่เว้าขี้แควอยู่นี่แหละ ตอนนี้เฮามัดข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนมีแต่สิคนข้าวไปไหว้ก่อนมันแล้วก็จะน้อยเฮาก็ปั่นแล้วนะ สายคันเร่งได้ดิ
ว่าที่เสียลงนั่นเลย
บ้าเนาะ โอ้จมบ่ไป
<laughs> รถเจ้าบ่แห้งไปนั่นแหละ
บ่แห้ง
รถบ่แห้งมาจากไสจากสามน้องเขา
โอ้รถก็หนาวเลยสัตว์
ฝนตกดูมันเลยหนาว
รอทารถปั่นมาทุกคนตอนนี้เฮาแก่เขาขึ้นมาฮอดล้านละ นี่กล้องเขา ยังในรถอีกถ้ารถปั่นมา มื้อนี้รถเตรียมสิมาแก่เขาเฮานี่ก็มีหลายคันเลยรถไถนี่รถพันนวดแล้วก็ นี่รถโยเซฟ แล้วก็รถหมอหำผู้บ่าวหำน้อยเพิ่น เดี๋ยวนี้ก็ใหญ่เติบแล้วเบิ่งนี่ <laughs> พุ่นสองคันเลย รถไถซิ่งเลยทุกคนเลย มันนี้เฮาก็มา ปั่นเขาหน้าลุงทุกคนเลย นี่แหละปั่นช่วยเพิ่นแล้วก็จังไปปั่นเขาเฮา หน้าใกล้กันนะ
เอาเขตเข่งเนี่ยมันถ้าตีนบุรกสอบที่ตีนเลย
อันนี้ตอนนี้ผ้าแห้งได้ทุกคนเจ้าของหัวพาดเขายังไม่ได้มาเลยเขาเสียบไว้หมดเลย
เอาลงอีกเอาลงอีก
จัดเตรียมไว้ทา
มาอีก
หัวปั่นใหญ่ได้นี่ อ่ะวันนี้
โอ้
ได้อันแผนกใหม่ทุกคนได้ปั่นเขาเองได้ยู่
ในปอนเอง
ได้ป้อนเองนะ
ได้หยัดเอง
ได้ยัด ขึ้นมาประจำก็แม่ปีละเทื่อ
เฮ็ดเอง มักคักเฮ็ดเองรถ เจ้าเฮียดบ่
โดยคอยสิงัดเอง
โอเค โอเค
ว้ายอันเพิ่นสิเป็นคนหยัดเจ้าก็ต้องเป็นคนค้นได้มาดิ เห็นว่าเป็นคนหยัดหรือสิถอยลงแต่กองข่าวบ่ได้เลย
ยกให้มาแหลมมาคน
ตอนนี้เพิ่นเติมน้ำมัน เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วจัง ลงมือทุกคน
เต็มถัง
ไว้ไหน
เพิ่นใส่แบบ
ตึ๊บแล้วบ่
สตาร์ทเอา นั่นเองเนาะ
ยัง
หนึ่ง
ตึ๊บ
ยังบ่ได้
ไปมาแนน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สายโบแนนว่ากินนี่
ไปก่อยไป
คัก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 รุ่นนี้ แบบสตาร์ทเอาเลยบ่ต้องใส่คนแกง เบิ้งเครื่อง ตอนนี้พอรถไฟมาใส่บัดนี้เพราะว่ามันกองใหญ่เบิดแหละ ต้อง แยกอีกเด้อบัดนี้ เรียบร้อย นึกสอบบัดนี้นับเบิ่งดู
แล้วจากชอบบ่แล้ว
เตรียมโตเตรียมโต
ยังบ่ทันนับ บ่ทันนับ
เตรียมโตจะได้กินหยัง
<laughs>
โอ้สมควรเนาะ
เท่าไรบาทนี่
29
30สอบนี่บ่หรือ29สอบนี่
30สอบนี่
30สอบนี่บ่
29
โอ้ยหาฮุบมาใส่ให้มันเต็ม30นี่
<laughs> เนี่ยกองเฟืองเนี่ยหยัดลง
ฮ่า
ปิดหน้า
เอาเพื่องยัดลงแล้วก็เอาเข่าปุกข้างหน้าเนาะ
เออ บนหน้าอีกไม่ได้
เบิ่งให้เพิ่นนับดีๆก่อนจงใจลืมบางเทื่อฮอด30ก็มีได้
นี่ก็นับมันกระสอบเรือน
29
29 นับจังได๋ก็29บ่ฮอด30แต่ว่า
ดิ คอยพลาดไปอยู่แต้มหนึ่ง
เดี๋ยวถ้ามันค่ำจะหน่อยอาจจะฮอด30
นั่นนะ
อ่ะ สรุปแล้วได้29สอบทุกคนเข้าหน้าปีนี้ปั่นรอบแรกได้29สอบ ฮะนี่
รอบแรกแล้วรอบแรกฟันละ8 สอบนะ
แล้วโอ้อันนั้นบ่นับข้าวเปียกตัวนะ <laughs> นี่
ตัวนั้นแหละแห้งหนับไปหาโทษจะเบิดกูสอบเลย
ทีมงานมาหลายเลยจักสิคายังชูกินแล้วมื้อนี้โอ้เสียดายแต่ว่า งานหนักเขายังบ่ทันเฮ็ดนะผู้ข้าว12เต็มถุงทุกคนเลย
ใส่เฟืองน่ะมันมืดนะใส่เฟือง คันมีตะปูคือว่าจำเป็น เขามาทันทีบ่เดียวคันมีตะปูแค่นี้พอให้มันเกาะ แต่เฟืองมันมืด ใส่บ้านแล้วเนาะ
โอ้บอแลม บอแลมยกแล้ว
โอ้
โอ้เรื่องเลย
แต่ละเกิด ใส่บ้าน คนร้ายเนี่ย เคยยกคนเดียว
เอาหลายๆเนาะคนหลายๆเนาะ
คนที่สองนี่จักเห็นจักคนแล้ว
มาถึงสอนคนเดียวเจ้า
ของเข่าแล้วเอาแล้ว
เอาคนหลาย
ก่อนยกคนเดียว
เอาบ่ได้เต้นได้นี่ได้ ตอนสุดท้าย
ยั่วๆอยู่ได้มันคือ
ตากะลี
บอกมันแกนแน่
แน่เฮ้ย ฮะ จะนอนบ่รับเรื่องในหันนี่นะเข้าไปนะ มาทางนอกคือว่าจมน้ำตาลน้ำกันอยู่ว่ะ
เอาขนาดกันเนาะเอาขาได้ข้างได้
คือบ่คือโดนตาลบ่
เอาข้างนะ
ขนาดก็
หนึ่ง
เฮ้ย
ไปภาพก่อนสิเอาไหม
บ่ได้คือนี่คือน้ำตาลมันที่เบิดโรงงานนึงแหละ
จังหวะนี่นะ
นี่เบิ่งหมูยกขึ้นหัวให้เบิ่งนี่ เอาหมูขึ้นหัวเด้อ
นี่
นี่
อ๋อโถ
เอ อ
เออสงสัยหม้อนี่อันตัวไปจมเข่าอันขึ้นรถ10
เอ ย
ล้อนะ
เลยรถเยี่ยมอ่ะ คนละคนแล้วบ่
สาเหตุให้เบิ่งใหม่ด้วยฮะเฮ็ดอะไร โอ้โห
เฮ็ด
นี่
อ๋อตัวผมบังตากินนี่นะเกือบน็อก
ก็พับก็มองเลย
คิดว่าเขมรมาซอย มาแล้วก็ชิดได้ได้ได้
เฮ็ดเฮ็ดบาทนี่กูให้เอาขึ้นหัวมึงกูได้เอาแต่หัว
จนคอมันเคล็ด
มันดับแล้ว
กู
บ้านย่านมาเนี่ย ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเขาคือเหล้าตอนนี้
ไป ขึ้นมานี่สอง
ไปได้ เดี๋ยว
เอาตัวอย่างครับ
แล้วตัวนี้แล้วชี เลี้ยง
สิขาให้ไก่กินบ่
ขายไก่กิน
เรียกง่วงคือควายได้เอาเสือ
มาเข้ามาเบิ่งเหล้าอยู่ในพี่บอลแล้ว
เอา
ให้พี่น้อง
อยากให้เบิ่งเหล้าอีก โอ้เข่าลายเนาะ
เรียกเอาแบบไหน
เขาตะหนวด
มาฝากมาฝาก
เพิ่นบ่มีเหล้าเอ้ยบ่แม่นเหลือเหล้าเพิ่น
อันนะมาแล้ว
ฮะ
คอยเอามาฝากดอกเบี้ยมันเดือนละ3 สอบ
เดือนละ3 สอบ
คอยเอามานี่30 สอบเนาะ
ขาดเลยดิ
วันนี้
ว่าขาดอยู่แล้ว
คอยเอามา30 สอบบัตรคอยเสียเมื่อนั่นเดือนละ3 สอบเขาก็ไล่เอาบัตรนี่ผลแล้วประมาณเดือน4 เดือน 5เขาจะขาย
บ่แม่นคอยบ่ไหลเอา
หมดแล้ว คอยมาฝากก็ฝากคือฝากเงินในธนาคารนั่นได้ไหมว่าเขายังได้ดอกเบี้ยคืน
มันออกดอกเบี้ยได้
ไปแม่บ่แลมเขาเจ้าก็เอามาฝากแม่ บ่อยากได้ดอกเบี้ยบ่
นั่นได้เพื่อคอยเมื่อเขาก็ไล่บัวเอาเดือนละ
ปีนี้
3 สอบ 3 สอบ
พาหนวดเข่าเพิ่นนั้นได้หลาย
จนเรือเหล่าเนาะ
เรือเหล้า
เงินออกซื้อไหม อันนี้พวกพนักงานแบกน้ำตาลนะ
ที่เก่งพี่เนาะ ตอนเขากูยืนอยู่ซื่อๆครับ
ไอ้เท่ามัน
ตะหนวดเพิ่นกำลังไม้เข่าเพิ่นได้นี่ได้ทุกคนเลย
ตัวนี้ตัวต้นทุนมัน ดอกเบี้ยมันเดียวเขาจะมาจอบเอาเดือนละ3 สอบ 3 สอบ
นั่น30บ่อยู่เนี่ย
30 31 สอบ
อันคันแมนไม้อันนี้แมนของเจ้ารถ แนวนั้นแสดงว่าคันบ่เห็นไม้นี่เป็นของคอย
วันนั่นแหละ
สิพยายามลึบตัวไม้นี่แหละ คันบ่เห็นไม้นี่เป็นของเฮานะทุกคน
อย่ามันมีแต่จะหน่อย10 เดือนเนี่ยเขาก็มาเอาอีก3 สอบ แต่ว่าทุนมันที่จึงมาคือ9 30นะ
30
แล้วมาเอาตัว3 สอบนี่ไปขายบัตรเอาดอกเบี้ยมันดิ
เอา
เขาอยากได้ก็มาฝาก
คันผู้ใด
บ่บอลได้ได้ดอกเบี้ย
มีเขาแล้วมาฝากไว้ได้ทุกคน แต่ว่าฝากแล้วก็ถ้าเอาดอกเบี้ยไปลด คันแมนบ่เห็นอันนี้ก็ถือว่า
ต้นทุนหาย
ต้นทุนเจ้ากับบ่มี
ได้
เบิ่งลึบได้บ่
ว่าแล้ว
ลึบได้อยู่เนาะ
บอล
ฮะ
อันเจ้าจะฮู้ว่าวิธีลืบนะ
ลึบนะ
อันไปหาเรากระซิบมาหรือว่าเราลอยก็ได้
โอ้
คันเจ้าหาเรากระซิบเราลอยบ่ได้แล้ว
มากิน หาเรามานะมากินบ่ได้
มันมากินแล้วจังลืบ คันจะกินจะเมาเลยคือว่าลืบได้
เอาเขาขึ้นเหล้าแล้วกันเรียบร้อยแล้วทุกคนบัดนี้จังได้ก็ขอมกขอบใจพี่น้องเฮาหลายๆเด้อ เมื่อได้บัดนี้ ถ้ากินข้าวกันได้
ฮะ
ถ้ากินข้าวกันได้
กินข้าวพ่อ
แม่นแม่น
มีเซฟบอสิทานเลย
เอากินกินกินไอ้น้องเฮา ขนาดอยู่ในเฮือนได้ทุกคนยังคืออยู่ในดงนะมืด มวนยัง เป็นไงหมู
ครับ
แซ่บเนื้อเนาะ บ่ะคันว่าบ่แซ่บมึงวะ ลาบสิ้นอย่างดี
บ่
หึ
ธรรมชาติปากแรกบ่
<laughs> เออ แซ่บอยู่บ่เชฟ
ใครก็ไม่ดีปาก
เออใครก็ไม่ดีดปากผู้นี้ว่าดีขึ้นมาหน่อยนึง ใครก็ไม่ดีดปากว่ะ คันไม่ดีดปากได้เป็นไง บุกเฮาบุก ต้มไก่บ้าเนาะ แซ่บนะบ่ได้กินแต่ด้นละไก่กะ กินแต่ไก่ป่าจนลืมไก่บ้านนะ
ได้แสบ
ไก่บ้านก็แซ่บไปแบบนึง
ครับ
กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะผมขอบใจหลายๆบ่แลมเลย ตอนนี้ แตกนี้แซ่บๆแล้วกินอิ่มแล้วแซวนี้หมดแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะว่า นั่งท้องตึงนั่งตากระหย่อนถ้าก็กินแล้วก็เมื่อรับเมื่อนอนเนาะ
เออ
สิเดือกเลยเด้
แน่นอนบ่
ส่วนข่อยกับสิเมื่อกันได้บัดนี้
นะขอมขอบใจหลายๆเด้อ 12ยังถ่าบ่แลมคือเก่า
บ่ละ 12ยังขา
<laughs>
เอาบ่ละ บัดมันสุกพุ่นละ จังพ่อกันอีกแต่ว่าสำหรับในหน้าน่ะได้พ่อกันอีกแต่ว่าเรื่องงานเรื่องการน่ะพ่อกันคู่มือ
โอเค แมนแมน
หมื่นก็มีได้หมื่นน่ะ
มื่นมีงานอีกบ่โอ้
มีได้ หลายอยู่หมื่นก็ได้
เอาจะได้กะ
เกือบ 200พอแล้ว
พบพ้อกันอีกมื้อหน้าหรือว่าคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้วิดีโอนี้กะบ่บอนกับลำลาทุกคนคือเก่ามอดไว้สำนีเด้อพี่น้อง